ตัวอย่างการตรวจฮวงจุ้ยและปรับฮวงจุ้ยบ้าน โดยไม่ต้องไปซีเรียสกับเรื่องประตูบ้านว่าจะต้องผลักเข้าผลักออกหรือเลื่อน ซึ่งไม่ได้ส่งผลเสียอะไรอย่างตามที่เราเข้าใจกัน ไม่ต้องไปซีเรียสกับระดับห้องน้ำห้องครัวว่าจะต้องต่ำลงกี่เซน ต้องเป๊ะขนาดนั้น การตรวจฮวงจุ้ยเราจะต้องรู้กลไกของพลังงานธรรมชาติในยุคปัจจุบัน เพราะฮวงจุ้ยแปลว่าธรรมชาติลมและน้ำ กระแสลมจุดไหน กระแสน้ำจุดไหนที่กระตุ้นแล้วส่งผลดี จุดไหนส่งผลเสีย เช่นตัวอย่างเคสลูกศิษย์ท่านนี้ที่ปรับฮวงจุ้ยตามที่อาจารย์แนะนำแล้วเจริญรุ่งเรือง บ้านหลังนี้เมื่อคำนวณด้วยฮวงจุ้ยดาวเหิน พบว่าดาวรุ่งเรืองหรือดาวเก้าอยู่หน้าบ้านได้ลาภได้บารมีทำมาหากินเจริญรุ่งเรือง เพราะหน้าบ้านมีเป็นลานโล่งกว้าง มีรถลาและผู้คนเคลื่อนไหวทำให้ดาวเก้ามีกำลังส่งผลต่อความเจริญรุ่งเรืองของบ้านหลังนี้ตำแหน่งบารมีวิบัตินะครับ ดาว5อยู่ตำแหน่งประตู เมื่อใช้งานประตูบ่อยๆ ดาว5บารมีวิบัติก็ไม่มีอำนาจอะไรไม่ส่งผลเสีย ส่งผลดีเรื่องสติปัญญาและชื่อเสียงในธุรกิจทำให้ธุรกิจเจริญรุ่งเรือง ลาภวิบัติอยู่กลางบ้านทำให้แตกสลายไม่มีอำนาจทำให้บ้านนี้ทำมาหากินเจริญรุ่งเรืองไม่มีอุปสรรค ตำแหน่งห้องนอนอาจารย์ปรับให้ห้องนอนย้ายมาอยู่ด้านหลัง เพื่อทับตำแหน่งดาวลาภหนุนและก็บารมีหนุนประจำยุค ส่งผลให้ชื่อเสียงธุรกิจเจริญรุ่งเรืองได้ง่าย